สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับโหฝนชุ่มฉ่ำตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ จนสามโมงเช้าป่านนี้เพิ่งจะหยุดนะครับ แต่ตกไม่แรงมากนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับมีประเด็นมาพูดคุยกันนะครับ พอดีมี บางท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า มีต้นไม้ชนิดไหนบ้างนะครับที่ โห ถือว่าเป็นไม้ครอบจักรวาลเลยที่คนต้องการนะครับ <laughs> ถามมาซะผมตอบยากเลย เขาบอกว่าเอาต้นไม้ที่โตเร็วว่างั้นหนึ่งโตเร็ว สองต้นตรงว่างั้น สามทรงพุ่มน้อยว่างั้น อื้อหือ สามอย่างนี้มัน เทพเลยนะไม้ชนิดเทพเลยนะ <laughs> ทรงพุ่มน้อยด้วย โตเร็วด้วย ตรงด้วย ดีเขาไม่ถามว่าต้องเป็นไม้ที่เนื้อดีด้วยนะโอ้โห โดยปกตินะครับก่อนจะเข้าประเด็นว่ามันมีไม้อะไรบ้างเนี่ย ขอย้อนไปถึงชุดความรู้ที่ว่าไอ้ไม้โตเร็วเนี่ย ไม้โตปานกลางไม้โตช้าเนี่ยนะครับ คุณภาพเนื้อไม้ มันย่อมแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม้ที่โตเร็ว หน่อยนะครับคุณภาพความหนาแน่น ของเนื้อไม้ ก็ย่อมจะน้อยนะครับไม้ที่โตได้ช้า แก่นไม้หรือคุณภาพความหนาแน่นของไม้นั้น ก็จะเยอะนะครับความแข็งแกร่งของไม้แต่การใช้งานบางอย่าง ก็แตกต่างกันออกไปนะครับไม้โตเร็วบางอย่างใช้งานได้ดีนะครับสีสันลวดลายได้ดีบางอย่างทนมอดทนปลวกนะครับบางอย่างใสได้ง่ายลวดลายสวยอ่านะครับ ก็ใช้งานแตกต่างกันทั้งไม้โตเร็วหรือว่าไม้โตช้านะครับ ไม้โตเร็วบางอย่างเนื้อไม้ก็มีราคา ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ไม่ได้แพงมากนะครับบางอย่างก็ถือว่าใช้ได้เลยอ่า ส่วนไม้โตช้าบางอย่างด้วยความว่าหนาแน่นของเนื้อไม้ ของมันเนี่ยมันก็จะมีราคาแพงค่อนข้างแพงหน่อยนะครับบางอย่างก็ลวดลายงามยิ่งแพงไปอีกนะครับ ไม้โตเร็วเนาะ และทีนี้เนี่ย แม้แต่ไม้โตเร็วเนี่ยจะให้มันทรงพุ่มน้อยมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับโดยปกติทรงพุ่มของต้นไม้โดยเฉลี่ยเขาก็บอกว่าหกเมตร เจ็ดแปด เมตรไปนี่นะครับ หก เจ็ด แปด เมตรไปโดยเฉลี่ยนะครับ ยิ่งไม้ที่โตเร็วเนี่ย ถ้าเราสังเกตอย่างมะฮอกกันเออะไรล่ะ กฐินเทพาแล้วกันแต่ไม่พาเข้าไปดูนะครับกฐินเทพา มันโตเร็วเหมือนกันต้นก็ตรงเหมือนกันแต่ว่าทรงพุ่มมันไม่ได้น้อยนะเพราะว่าการที่มันจะโตเร็วเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปหาแสงแล้วมันต้องไปแตกกิ่งก้านสาขานะครับ เพื่อไปสร้างใบเพื่อรับแสง เมื่อมันรับแสงได้เยอะมันแตกทรงพุ่มได้เยอะมันก็จะโตเร็วกว่าเขานะครับ ไอ้ที่โตเร็วๆพุ่งไป ตรงเลยเนี่ยมันได้แค่ สองสาม ปีแรกของต้นไม้นะครับ หลากหลายชนิดก็จะได้ประมาณนั้น สุดท้ายมันโตแล้วได้ระดับแล้วมันต้องแตกทรงพุ่มนะครับ เพื่อ เพื่อจะรับแสงเพื่อจะสังเคราะห์แสงของมันนี่แหละ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าตรงไปเฉยๆทรงพุ่มน้อยเฉยๆ โดยลักษณะ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นโดนไม้ใหญ่บีบไว้ แตกทรงพุ่มไม่ได้ แต่มันก็จะโตได้ช้านะครับ ทีนี้จะโตเร็วแต่ช่วงแรกๆช่วงพัฒนาความสูงของมันนะครับ ส่วนไม้ที่มันตรงนะครับ ที่เขาว่ามันก็หลากหลายชนิดนะครับ ที่ตรงบางชนิดโดยธรรมชาติของมันก็ไม่ค่อยตรง แต่ถ้าปลูกจำนวนถี่ๆหน่อย ให้มันบีบกันหน่อยมันก็พอ พอที่จะให้ตรงได้เป็นบางชนิด แต่ไม้หลายชนิดนะครับ โดยวิสัยของมัน โดยนิสัยของมัน โดยลักษณะธรรมชาติของมันเนี่ยมันตรงอยู่แล้วนะครับ แม้เราจะดัดโน้มเอียงไปยังไง ส่วนใหญ่มันก็จะแตกกิ่งใหม่เพื่อจะสร้างลำต้นหลักของมันให้ตรงนะครับ ถ้าจะเอาทั้งสามประเด็นเลยที่เขาว่านะครับ ไม้ชนิดไหนที่มันตรงด้วย โตเร็วด้วยนะครับ ทรงพุ่มน้อยด้วย นั่นก็โอ้โห ตอบยากซะเหลือเกินนะครับ อย่างต้นหมากเนี่ย เออ ต้นหมาก หมากที่เขาใช้เคี้ยวกันนะครับ หมากเนี่ย ผมก็ว่าตรง ตรงโดยธรรมชาติเลย แล้วก็ทรงพุ่มน้อยมาก ทรงพุ่มแค่ประมาณสองเมตร อ่า เมตร สองเมตร สองเมตรอ่ะ สองเมตร ทรงพุ่มมัน แต่ว่ามันก็ <laughs> มันก็อะไรล่ะ มันไม่ได้โตเร็วมาก อ่า ถ้ายกตัวอย่างอย่าง อ่า จำปาทองนะ ที่ ที่โซนปักใต้เขาปลูกกัน ปลูกห่างกันสองเมตรก็ได้ แต่ถ้าห่างสองเมตร คูณสองเมตรเลยเนี่ย มันก็จะเป็นไร่ละสี่ร้อยต้นเนี่ย ทรงพุ่มมันก็ไม่ได้ มันก็แตกทรงพุ่มอย่างนั้นก็จะโตช้า แต่ก็อยู่ที่บริบทของการปลูกด้วยนะ ถ้าปลูกรอบรั้วไร่เนี่ย ปลูกห่างกันสองเมตร หรือบาง บางชนิดอะห่างกันเมตรเดียวก็ยังโตได้เลย ถ้าเป็นแถวเดียวนะ รอบๆสวน หรือว่ารอบๆบ่อน้ำ เพราะเขาแตกกิ่งด้านข้างไปรับแสงได้ ถึงระยะห่างต้นจะห่างกันสักสองเมตรเนี่ยก็ยังโตได้ดี หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้จำปาทอง อ่ะ แต่ทีนี้นะครับ เอาจะเอาไม้ที่มันทั้งโตเร็ว ทั้งตรงด้วยเนี่ย แล้วทรงพุ่มน้อยนะครับ ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน เอาสิ่งที่มีในสวนนะครับ เอา เอาตัดคำว่าทรงพุ่มน้อยออกไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าไม้ที่โตเร็ว อ่ะ โตเร็วแล้วก็ตรง อ่ะ โตเร็วและตรงนะครับ เท่าที่เห็นในสวนนะครับ ก็มีอย่างไม้สัก อ่ะ ไม้สักนี่โตเร็ว ก็เนื้อไม้ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ ก็ถือว่าแข็งปานกลางแค่นั้นแหละ แต่คุณภาพเนื้อไม้ดี ไม้สักนะครับ โตเร็วแล้วก็ตรงนะครับ ไม้สักเนี่ย อ่ะ โตเร็วแล้วก็ตรง อีกชนิดหนึ่งก็เป็นมะฮอกกานีแล้วกัน มะฮอกกานีนี้โตเร็วแล้วก็ตรงเหมือนกัน แต่ตัดเรื่องทรงพุ่มออกไปนะ เพราะว่าไม้ที่โตเร็วมันก็ต้องมีทรงพุ่มอยู่แล้ว อย่างต้นนี้ทรงพุ่มมันแปดเมตรเลยแหละ เจ็ดแปดเมตร มะฮอกกานีนะครับ ดูต้นนี้นะครับ อายุเก้าปีแล้ว ครบเก้าปีปีนี้ โตเร็วและตรงนะครับ อีกหนึ่งชนิด อ่า ก็เป็นกระถินเทพา โอ้ เห็ดอะไรเอ่ย กินได้ไหมเนี่ย กินได้ครั้งเดียว เห็ดรวมญาติ อ่ะ กระถินเทพานะครับ โตเร็ว แล้วก็ตรงโดยธรรมชาตินะครับ ตรงพุ่งหาแสงนั่น แต่มันก็แตกทรงพุ่มต้นนี้ เจ็ดแปด เมตรเหมือนกัน โตเร็ว โตเร็วนะครับ เท่าที่เห็นในสวนผมก็มีสามชนิดนี้นี่แหละ ที่ถือว่าโตเร็วกว่าเขานะครับ โตเร็วแบบเห็นๆเลย โตเร็วแบบเห็นๆ <coughs> โตเร็วแล้วก็ตรงนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ เอาชนิดที่โตไม่ได้เร็วมากนะ แต่ตรงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ชนิดนี้ไม่ได้โตเร็วมาก แต่ตรงก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่คุณภาพเนื้อไม้ก็จะแกร่งขึ้นมาอีกนะครับ โตช้าหน่อย แต่ว่าตรงโดยธรรมชาตินะครับ อ่ะ ชนิดแรกเลยแล้วกันนะครับ พยอมมา ถึงจะไม่ได้โตเร็วเนาะ อันนี้ตัดคำว่าโตเร็วออกไป แต่ตรง อ่า ชนิดนี้ตรงโดยธรรมชาติ แล้วก็เป็นไม้ที่เนื้อคุณภาพดีขึ้นมา พยอมนะครับ พยอมที่สวนผมเนี่ยมีเยอะนะครับ ประมาณห้าร้อยต้นโดยประมาณก็ ผมว่าตรงเนี่ยเกินสี่ร้อยห้าสิบต้นนะ <laughs> มีต้นตรง เออคดๆเคี้ยวๆไม่กี่ต้น แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นไม้ขุดล้อมคดๆเคี้ยวๆมันจะมีราคาแพงเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจตามธรรมชาติมันแล้วกัน มันจะตรงมันจะไม่ตรงนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ลักษณะมันแล้วตรงโดยธรรมชาติของมันนะครับ พยอม อ่า อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น อ่า นี่ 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 เจอ เจอนี่ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าโตเร็วอะไรมากมาย แต่ว่าก็โตในลักษณะที่โอเคอยู่ แต่ว่ากว่าจะใช้ประโยชน์ได้มันก็คงนู่นแหละ ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ ไม้แดง ไม้แดงโดยส่วนใหญ่ก็ โอ้โห ดูดิ ตรง เปลาตรงขึ้นไปนู่นนะครับ ตรง แต่ว่าไม่ได้โตเร็วแบบปุดปัดแบบ <laughs> ไม้สักไม้กระถินเทพาไม้มะฮอกกานีเลยเนาะ อืม อ่ะ ชนิดถัดไปนะครับ อยู่โซนล่างๆหน่อย อ่ะ ไปดูดิ ที่พาดูอยู่ตอนนี้คือตัดคำว่าโตเร็วออกไปนะครับ พวกนี้เป็นชนิดที่มันตรง เป็นไม้เศรษฐกิจที่มันตรงนะครับ <coughs> พวกนี้จะอยู่ที่ลุ่มๆหน่อย แต่บางต้นมันก็โตดีอยู่นะ โตดีกว่านี้ ยางนานะครับ มายางนา ยางนาก็ถือว่าเป็นไม้ที่ตรงโดยธรรมชาตินะครับ บางท่านบอกว่าโตเร็ว แต่ผมบอกว่า <laughs> ไม่ได้โตเร็วมากหรอก มันสู้พวกไม้สักไม้มะฮอกกานีไม่ได้ แต่ว่าก็ใช้งานแตกต่างกันออกไป แต่ว่าถ้ามันได้โตแล้ว สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้ามันสูงใหญ่ ต้นนี้พยอมนะครับ ดูดิ ตรงดีพยอม ตรงดี อันนี้ยางนานะครับ <coughs> ยางนา สูงขึ้นไปนู่นเลยจะสิบกว่าเมตรนะครับ ยางนา ตรง แต่ไม่ได้โตเร็วแบบพวกนั้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปลูก ต้นกระชายผมก่อน อะไรมาเซาะมัน อ่ะ อีกต้นหนึ่งนะครับ ไม้ที่ตรงโดยธรรมชาตินะครับ ก็นี่เป็นตะเคียนนะครับ ตะเคียน โดยลักษณะของมันตรงอยู่แล้ว ขึ้นไปก็ตรงเลยนะครับ ไม้ตะเคียน ไม้พวกนี้นะครับ เท่าที่ยกตัวอย่างมา อีกชนิดหนึ่งก็ในสวนจุดนี้ไม่มีนะครับ ก็อยู่โซนอื่น ก็มีอยู่เหลืออยู่ไม่กี่ต้น ก็เป็นจำปาทองนะครับ อ่า แต่จำปาทองนี่ก็ถือว่าอยู่ อยู่ในไม้ที่โตเร็ว อ่า เกรดเดียวกับ อ่า ไม้มะฮอกกานี ไม้กระถินเทพา ไม้สักเลยนะครับ โตเร็วคล้ายๆกัน อ่า นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องประเด็นเรื่องทรงพุ่มแล้วกัน ไม้พวกนี้ ถ้าปลูกถี่ๆเลยเนี่ย อย่างสามเมตรมันก็โตได้นะ อ่า อย่างสามเมตร แล้วถึงอายุเราค่อยตัด ตัดฟันออกสักครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย อ่า อย่างสามเมตรเนี่ยก็โอเคปลูก ห่างกันสามเมตร สามเมตร โดยประมาณ มะฮอกกานี สักจำปาทองพวกนี้นะ ถ้าจะเอาโตเร็ว ทรงพุ่ม มันก็จะเบียดกันเอง ไม่ให้แตกทรงพุ่มมาก แต่ว่าถึงเวลาต้องอาจจะต้องตัดฟันออกบางส่วนนะครับ เพราะไม้มันก็จะโตได้ช้าลง เพราะว่าป่ามันจะนิ่งนะครับ ทรงพุ่มมัน มันจดกัน มันบังแสงกันเอง ว่างั้นเถอะ ถ้าขยายระยะห่าง มันแตกกิ่งก้านสาขาได้ มันก็จะตรงเนาะ แต่ปลูกได้ในระยะห่างสามเมตรนะครับ ทุกชนิดที่ว่ามานั่นแหละนะครับ แต่อนาคตพอมันเติบโตขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดสางต้นอื่นก็จะโดนบดบังไป ถ้าไม่ตัดสางก็ไม่เป็นไร ก็จะมีต้นที่โตได้ ต้นที่โตไม่ได้นะครับ แต่ถ้าตัดสางออกต้นที่เหลือไว้มันก็จะเติบโตได้ดีนะครับ อ่ะแล้วก็ลักษณะการปลูกอยู่ที่การปลูกด้วยนะครับ อย่าไปฟิกว่า โอ้โหไม้พวกนี้ จะแตกทรงพุ่มไม่แตกทรงพุ่มเท่าไหร่ ถ้าปลูกแบบรอบบ่อน้ำไม่มีอะไรมาบังเลยเนี่ยปลูกสองเมตรก็ได้เมตรครึ่งมันก็โตนะครับถึงเวลาก็อาจจะตัดไปใช้งานครึ่งหนึ่งที่เหลือไว้ให้มันห่างเพิ่มขึ้นถ้าปลูกริมบ่อน้ำอย่างเงี้ยมันปลูกแค่ต้นเดียวแถวเดียวแบบนี้เนาะ มันก็จะแตกกิ่งไปรับแสงมุมอื่นได้อ่าระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยปลูกสองเมตรก็ยังได้เมตรครึ่งก็ยังได้แต่ว่าสองเมตรกำลังดีนะครับปลูกรอบสวนเหมือนต้นสักของผมด้านหน้านะครับในคลิปก่อนๆที่เคยทำไป ผมก็ปลูกห่างกันสองเมตรมันก็แตกกิ่งไปรับแสงที่ถนนได้ต้นสักก็มีแต่ต้นโตๆโตได้สบายนะครับแม้ห่างสองเมตรอนาคตก็เอาออกต้นเว้นต้น มันก็จะเหลือห่างกันสี่เมตรมันก็จะโตไปได้อีกนะครับอ่าหรือจะปลูกริมนาอ่าปลูกรอบคันนานะครับ ทำนาก็แล้วปลูกรอบคันนา ถ้าปลูกแค่แถวเดียวมันก็แตกกิ่งก้านไปรับแสงได้เรื่องระยะห่างระหว่างต้นปลูกสองเมตรเมตรครึ่งก็ยังได้นะครับก็ไปพลิกแพลงเอานะครับสรุปแล้วว่าไม้ที่ โตเร็ว ตรงด้วยมันมีอยู่อ่าแต่ว่าเรื่องทรงพุ่มมันก็จะไปดูตามบริบทพื้นที่ในการปลูกด้วยนะครับว่าถ้าจะให้ทรงพุ่มน้อยๆแล้วปลูกได้หลายๆต้นมันก็คงหาหาไม่ได้หรอก <laughs> อ่าส่วนไม้ที่ ตรงนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตเร็วมากเนื้อไม้ดีๆก็มีตามที่ยกตัวอย่างไปนะครับที่พาไปดูส่วนทรงพุ่มมันก็ต้องแตกทรงพุ่มอยู่แล้วนะครับไม้ใหญ่มันโตขึ้นไปก็ เจ็ดแปด เมตรอย่างที่ว่านะครับทรงพุ่มของเขา แต่ก็อยู่ที่บริบทของการปลูกด้วยว่าพื้นที่เราเป็นแบบไหนถ้าปลูกรอบสวนรอบบ่อน้ำ เป็นแนวรั้ว ปลูกรอบคะนาปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีต้นอื่นมาขนาบข้างมันก็ปลูกห่างกันสองเมตรได้ทรงพุ่มก็จะแตกไปด้านข้างได้ แต่ถ้าจะปลูกเป็นป่าเป็นแปลงแบบนี้เลย สามเมตรระยะห่างสามต่อต้นเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับถึงระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะเอาต้นสักไปใช้งานหรือต้นกระถินเทพาออกแต่ว่ากระถินเทพาผมว่า มันโตเร็วกว่าคนอื่นเขามันอาจจะบดบังคนอื่นเขาก็ ปลูกรอบๆสวนก็ได้หรือจะปลูกปนกันไปแบบของผมก็ได้นะ ถึงเวลาก็เอาพวกนี้ออกไปก่อนแล้วเหลือไม้หลักๆไว้ให้มันระยะห่างมัน ห่างขึ้นเนาะ อ่ะคลิปนี้นะครับก็พูดคุยกันโดยประมาณนี้แหละน่าจะได้ชุดความรู้อะไรเพิ่มเติมไป เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับสำหรับท่านที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกอยู่แล้วนะครับก็ไปพลิกแพลงเอาเพิ่มเติมเนาะ ถ้าจะหาชนิดที่แบบโอ้โหสุดยอดไม้เลยทั้งโตเร็วทั้งตรง ทั้งทรงพุ่มน้อยปลูกต่อไร่ได้เยอะเนี่ย ดีที่ไม่ได้บอกว่าโอ้เอาคุณภาพไม้เยี่ยมๆเลยนะแต่คุณภาพไม้เยี่ยมไปอีกโอ้โหคงหาหาไม่ได้นะครับ <laughs>